ให้มาสองตัว <laughs> คุณยายก็ ว่าเลาะมาเนาะ วัดก็บอกไม่บายเนาะก็ ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณคุณพิพัฒน์เนาะขอบคุณมากๆครับแอดบายเรานี่แหละลืมบ้านรักธรรมชาติเรานี่แหละเนาะ <laughs> สามบ้านสามบ้านขอบคุณมากๆครับ คุณยายก็2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มบ้านคุณยายเนาะก็ขอบคุณคุณแม่ละไมเนาะขอบคุณคุณแม่ละไม ขอบคุณป้าตีเนาะขอบคุณ วีขอบคุณ คุณตูเกียวเนาะขอบคุณย่าอบเนาะขอบคุณ คุณสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ขอบคุณป้าควรเนาะขอบคุณป้าควรขอบคุณน้องหยาเนาะขอบคุณน้องหยาขอบคุณคุณละไมเนาะขอบคุณ ใครๆหลายคนเนาะที่มาให้กำลังใจในวันนี้เนาะ บางทีก็จำชื่อผิดจำชื่อถูกเนาะก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะ แต่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะโชคดีมีชัยขอบคุณคุณยายชมขอบคุณมากมากๆเดี๋ยวเข้าไปคุณยายครับ เข้าไป บ้านยายชมคุยสนุกคุยสนุก <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณน้องวิเนาะขอบคุณน้องมาก ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะจงประสบความสำเร็จกันทุกคนเนาะทำอะไรสิ่งไหนก็ขอให้ ประสบแต่ความสุขความเจ็บความไข้อย่าให้มีเนาะแม่เอื้อก็คุณโมสวัสดีมากก็สวัสดียามเช้าเช่นกันครับคุณแม่เอื้อครับขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณคุณแม่เอื้อเนาะ แม่เอื้อก็มีทีมงานเนาะคุณอ้ำคุณอ้ำ <laughs> บ้านของคุณอ้ำเนาะแวะให้กำลังใจกันได้เนาะบ้านของคุณอ้ำเนาะทุ่ม 1เนาะถึงทุ่มตรงเนาะ ไปถ้าไปบ้านคุณแม่เอื้อก็ไปทีมงานนี้เนาะไปทีมงานนี้ ไปทีมงานของแม่เอื้อแม่เอื้อก็เริ่ม23ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้เนาะถึงเริ่ม23แล้วขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกใจเนาะที่มากดไลค์กด love ให้ก็ขอบคุณมากๆ ก็ขอบคุณคุณยายแหลมเนาะวันนี้ขอบคุณคุณยายแหลมแม่ละไมก็ แม่เอื้อก็ทักทายคุณแม่ละไม ยายอบก็โบกมือมาเนาะ สวัสดีครับ แม่ดุดเนาะแม่ดุดก็ love 13ชนกันครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณแม่ดุดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ที่มากำลังใจเนาะ แบบแม่ดุดก็ขึ้นไลฟ์อยู่ทุกวันเนาะแวะมากำลังใจกับแม่ดุดได้เนาะแม่ดุดก็คุยสนุกบ้านแม่ดุดก็คุยสนุกสนานกันเป็นกันเองหมดเนาะไปแต่ละบ้านเนาะ ไม่มีเรื่องไม่สนุกเนาะไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านสนุกสนานกัน จะได้มีความสุขกันทุกคนนั่นแหละเนาะก็ขอบคุณคุณแม่เอื้อเนาะขอบคุณ คุณแม่ดุดขอบคุณ พี่พาดขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณคุณยายเจอาเนาะบ้านคุณยายเจอาขอบคุณคุณยายกับหลานเรานี่แหละ ขอบคุณคุณแม่ละไม คุณแม่แม่ของเราทั้งหลายนี่แหละที่แวะมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆครับ <laughs> ก็ขอบคุณป้าตีขอบคุณป้าควรเนาะที่มาให้กำลังใจเนาะ ที่มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาเนาะในยามเช้าเนาะเพราะว่าขึ้นเช้าทุกวันอย่างนี้แหละไม่ได้มีเวลาอื่นเนาะไม่มีเวลาอื่นก็ขอบคุณมากๆแม่เอื้อก็ทักทายคุณยายเจอาเนาะมยศก็ขอบคุณทุกกำลังใจเช่นกันค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะอย่าลืมเนาะบ้าน ของคุณแม่ดุดก็ ดุษฎีเนาะไม่ใช่คนเมืองยศเนาะนี่บ้านรองบ้านรองเนาะต้องไปบ้าน แม่ดุษฎีสปาเนาะถ้าไปนั่นถ้าไปบ้านของแม่เอื้อก็ไม่เจอนะไม่เจอต้องไปบ้านของคุณอ้ำเนาะไปบ้านของคุณอ้ำ1 ทุ่มตรงเนาะบ้านนั้น1 ทุ่มตรง ถ้าไปบ้านอื่นเนาะธรรมดาได้หมดได้หมด ถ้าไปบ้านคุณยายก็ไปบ้านคุณยายเจอาก็ไม่เจอเนาะไม่เจอเพราะว่าคุณยายก็ไปอยู่กับหลานเนาะไปอยู่กับหลานโน่น <laughs> ก็ไปให้กำลังใจกันได้ให้กำลังใจกันได้ ทุกช่องทางที่เขาได้เนาะทุกช่องทางที่เขาได้ไตเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้เนาะก็ขอดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาในไลฟ์ของมุช Channel ในเช้านี้เนาะ ก็ขอให้แต่มีความสุขกันความเจริญกันเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนกันทุกคนเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยกันทุกคนเนาะในเช้านี้เนาะมุช Channel ก็น่าจะขออนุญาตทุกท่านทุกคนเนาะลงไลฟ์เนาะเพราะว่า ได้เวลาแล้วเนาะเพราะว่า เป็นเวลาของคนอื่นขึ้นบ้างเนาะก็เวลาของคนอื่นขึ้นบ้างขอบคุณน้องยาเนาะให้กำลังใจมาเนาะขอบคุณน้องมากครับขอบคุณน้องยา ขอบคุณน้องยามากๆกองหลังกองหลังเราทั้งกองหนุนทั้งกองหน้าเนาะ ขอบคุณมากครับน้องยาครับขอบคุณมากครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะนอนหลับกันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นมาให้ได้เงินแสนกันทุกคนเนาะก็โชคดีมีชัยกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะ ก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเด้อมาเช่นก็ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับที่เก่าเวลาเดิมครับบ๊ายบายครับดีครับโชคดีทุกคนครับ ขอให้ร่ำรวยขอให้รวยกันเด้อโชคดีทุกคนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพรุ่งนี้เช้า7 โมงเช้าเนาะถึง2 โมงเช้าของทุกวันเนาะ ใครว่างๆก็แวะเข้ามาให้กำลังใจกับมุน Channel ได้เนาะ แวะเข้ามากำลังใจกับเป็นกำลังใจให้กันและกันได้เนาะในยามเช้าๆเนาะของทุกวันเนาะ ก่อนเดินทางทำงานก็มาคุยกันเนาะขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเด้อมุน Channel ก็ขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับโชคดีครับบ๊ายบายครับ